แล้วถ้าจากจุด A เนี่ยน้องทำเงาฉายไปบนแกน x จุดจุดนั้นคือเลข2โอเคไหม ทำนองเดียวกัน เราคิดที่จุด B boy ด้วยนะครับ จุด B boy พิกัดคือ4กับ2นะฮะพิกัดคือ4กับ2แปลว่าถ้าเกิดจุด B boy ทำเงาฉายบนแกน x จุดที่อยู่บนแกน x คือเลข4และจุดที่อยู่บนแกน y คือเลข2นะครับ เมื่อน้องทำเงาฉายทั้งแกน x แกน y แล้วน้องจะได้สามเหลี่ยมโผล่ขึ้นมารูปขึ้นมา2รูปนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูมา แต่ว่าไม่รู้จะวาดตรงหรือเปล่านะ ไม่ตรง ไม่ตรงเราเลื่อนเอา ขี้โกงสุดๆโอเคไหม ตรงไหนที่ไม่ตรงเดี๋ยวเราจะลบทิ้ง เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเกิดสามเหลี่ยมเห็นไหมครับเกิดสามเหลี่ยมมุมฉาก ทันไหมฮะ เห็นรูปเนาะ แล้วก็เราก็จะบอกว่าตรงนี้คือเลข4แล้วเราก็สามารถบอกได้ว่าตรงนี้คือเลข2นะครับ ทำนองเดียวกันทำอย่างนี้กับจุด A ด้วย จุด A เนี่ย ที่ฐานนะมันคืออันเดียวกันจึ๊ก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 ก็ปะมาสุดนี่เลย นะครับ แต่ว่าแนวตั้งเนี่ย เป็นแนวนี้ เห็นไหม เราก็จะได้มุมฉากเหมือนกันเป็นสามเหลี่ยมรูปที่2นะครับ แล้วเราก็จะได้ว่าตรงนี้เป็นเลข2ฮะที่แกน x เนี่ยตรงนี้เป็นเลข2แล้วก็แกน y ตรงเนี้ย ตรงไหนวะ ต้องปะให้ถูกด้วย <laughs> เป็นเลข1บวกรูท2โอเคไหม เป็นสภาพนี้ ดูดีขึ้นเห็นปะ แล้วจริงๆแล้วสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันคือ รูปของพิกัดฉากนั่นแหละนะฮะมันคือรูปของพิกัดฉากนั่นแหละ นะ ถ้าเราดูด้วยสายตา เราทำไงต่อได้วะเนี่ย จุด C ให้มันเป็น x แล้วกันเนาะ ปะขึ้นมาตรงนี้เป็น x นะครับ ส่วนค่า y ของจุด C เรารู้แล้วใช่ปะคือเลข2แง่ๆถูกปะ อ้าวเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ค่า y ของจุด C ก็ไม่รู้นี่นาจะรู้ได้ยังไงไม่ใช่เลข2นี่นามั่วนี่นา ค่า y ตรงนี้คือเลข4สิเธอจึ๊ดๆนะ ปะผิดโทษที ตรงนี้คือเลข4ตรงนี้ไม่ใช่เลข2มันคือค่า y มันคือเลขที่เรายังไม่รู้ เห็นไหม เพราะนั้นจุด C จะมีพิกัดเป็น x กับ y นะครับ มีพิกัดเป็น x กับ y ถ้าเขียนแค่นี้แทบจะออกแล้วนะแทบจะออกแล้วนะ มีไอเดียไหมอ่ะให้คิดต่อให้น้องคิดต่อแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยเขียนให้ อ่ะคิดต่อเลย เนี่ยเขียนแค่นี้จะออกแล้ว อ่ะพูดมาเดี๋ยวจะเขียนให้ หรือออกไอเดียมาเดี๋ยวจะเฉลยต่อ ต้องคิด อย่าฟังอย่างเดียวคิดด้วย เห็นสามเหลี่ยมไหม ช่วยก็ได้มา ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับ เก่งมากใช่แล้วจบยังด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ถูกต้อง โอเคไหม เห็นภาพไหม อ่ะช่วยอีกมาด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ลบ y หรือลบ x <laughs> y นะ1บวกรูท2ลบ y โอ้ยเขียนแย่ ลบ y แล้วก็ อีกด้านหนึ่งด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ถูกต้อง x ลบ2มันมี2สมการมี2ตัวแปรใช่ไหม น้องดูซิว่าใช่ไหม เนาะ ขอดูสมการด้านขวาก่อนครับรูปขวาก่อน ที่เป็นสีน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวพี่วาดสีน้ำเงินให้ ขอดูรูปนี้ก่อนรูปสีน้ำเงินก่อนสมการรูปขวา น้องไม่ต้องใช้ค่าแทนนะน้องดูรูปเลยน้องตอบทันทีว่าสมการรูปขวาคือ ขอโทษพี่วาดผิดอีกแล้วนี่ไม่ใช่2นี่ไม่ใช่4นี่ต้องเป็น2ใช่ป่ะ พี่วาดผิด4มาได้ไงวะ เพราะนั้นตรงนี้ต้องเป็น2ลบ y อ่ะถึงจะถูก2ลบ y ใช่ เห็นรูปสามเหลี่ยมด้านขวาที่เป็นสีน้ำเงินไหมครับ อือฮึ เราจะได้ว่าถ้ามันเป็นมุม45องศาเนี่ยด้านประกอบมุมฉากมันต้องเป็นยังไงกัน เนี่ยด้านเนี้ยมันต้องเป็นไงกันด้านประกอบมุมฉากเนี่ย ถูกต้องเท่ากันเพราะนั้นสมการที่1น้องได้แล้วก็คือ2ลบ y เท่ากับ4ลบ x โอเคไหม นี่คือสมการที่1นะ ต่อไป สมการที่2ล่ะ ขอดูรูปด้านซ้ายครับผม รูปด้านซ้ายเอาเป็นสีม่วงแล้วกันนะ รูปด้านซ้าย เห็นสีม่วงไหม น้องจะเอามุมอะไรดีมุมที่ฐานหรือเอามุมที่ยอดเอามุมที่หัวหรือเอามุมที่ฐาน เอาที่ฐานก็ได้แล้วแต่ชอบถ้าที่ฐานตรงนี้มุมนี้ที่ฝนอยู่เนี่ยยาวกลางเท่าไหร่ ตั้งฉากมันเอาไปแล้ว30อะที่เหลือเหลือเท่าไหร่ เหลือ60เพราะนั้นน้องใช้ค่าอะไรดีแทนใช่ไหม แทน60มีค่าเท่าไหร่ครับ ข้ามชิดใช่ป่ะ1บวกรูท2ลบ y ส่วน x ลบ2โอเคไหม แล้วแทน60มีค่าเท่าไหร่ฮะ รูท3อ่ะเราก็แทนค่าไปเลยมา ย้ายข้างไปมันคือรูท 3x ลบ2รูท3มีค่าเท่ากับ1บวกรูท2แล้วก็ลบ y อย่างนี้ อ้าว <laughs> รูปเอียงอ่ะคืนมาที่เดิมแล้วอ่ะไปกันใหญ่อ่ะโอเคประมาณนี้ ลืมไปว่าย้ายไม่ได้ <laughs> นะเป็นสมการที่2นะครับ ทีนี้ไม่มีที่คิดแล้วทำไงดี เอาโน้ตแพดขึ้นมาอีกอัน แปะด้านซ้ายซะ เห็นไหมเดี๋ยวเรามาคิดด้านซ้ายกันต่อ นะฮะ มี2สมการ2ตัวแปรแล้วมันออกแง่แง่ใช่ป่ะ ออกแน่ๆออกแน่ๆแต่ก่อนที่จะคิดให้มันออกแน่ๆเนี่ย ขอทำให้มันง่ายๆหน่อยดีไหม จากสมการที่1เนี่ย ทำเอาเป็น x ตกไปข้างซ้ายได้ไหม น้องอยากได้ x หรืออยากได้ y หรืออยากได้อะไร อยากได้ทั้งคู่ถูกป่ะ อยากได้ทั้งคู่ รูท 3x นะโทษทีเขียนไม่ครบ ต้องมี x ด้วย x รูท 3เพราะนั้นสมการที่1เนี่ยขอทำก่อนนะขอทำก่อน เอาเป็น x เท่ากับตบ x มาข้างซ้ายนะตบ x มาข้างซ้ายเป็นจะได้ x เท่ากับ นะครับที่เหลือตบไปข้างขวาให้หมดเลย คือ2บวก y จะไปแทน นะครับจะไปแทน นะ x เท่ากับ2บวก y นะเดี๋ยวจะไปแทนข้างล่างนะครับ ตรงไหนที่เคยเป็น x จะแทนด้วย2บวก y ทั้งหมด นะครับ เลขทำไมมันน่าเกลียดน่าเกลียดนะ <laughs> อ่ะทีนี้ที่สมการข้างล่างเนี่ย ตรงไหนที่เคยเป็น x เราแทนด้วย2บวก y x รูท3เหรอ ก็ได้อ่ะคิดไป2รูท3บวกรูท3 y ลบ2รูท3โอ้เลขสวยนี่นาเครื่องหมายเท่ากับ1บวกรูท2ลบ y นะครับ เอา หน้าคนไปก่อน ไปข้างนี้เลย โอเค2รูท3หน้าตาเหมือนกันตัดทิ้ง โหโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย ข้างซ้ายจะเหลือรูท 3y แล้วก็ลบ y แล้วข้างขวาจะเหลือ1บวกรูท2ก็ต้องคิดเลขแล้ว รูท 3y ลบ y รูท3คือ 1.732 เนาะแทนไปเลย ลบ y ย้ายข้างไปก็จะกลายเป็น 2.732 2.73 y มีค่าเท่ากับ1บวก 1.414 ก็คือ 2.414 2.414 เพราะนั้น y เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ 2.4 หาร 2.73 2.4 หาร 2.7 2.414 หาร 2.732 เท่ากับ 0.36 0.36 x ก็เลยมีค่าเท่ากับ 2.36 ครับ y เท่ากับ 0.36 ในขณะที่ x มีค่าเท่ากับ 2.36 ถูกไหมเนี่ย x ต้องอยู่ระหว่าง 2 กับ 4 ถูกต้อง y ต้อง y ระบุไม่ได้ ถูกปะ y ระบุไม่ได้ แต่ต้องมากกว่า 0 แน่ๆซึ่งอันนี้ก็มากกว่า 0 0.36 ดูช้อยดิ อ่ะ ช้อยดันติดรูทซะงั้น ในเบื้องต้นถ้าเราคิดไม่ผิดก็คือมันไม่มีข้อถูกอะใช่ปะ 2.36 หรอ ค่า y ใช่ ดูแล้วไม่มีข้อถูก หรือ x ก็คือมากกว่า y อยู่ 2โอ้ข้อ 4 ใช่ป่ะ ข้อ 4 x มากกว่า y อยู่ 2 หรือเราคิดผิด ถ้า x เป็น3 y เป็น1ลองแทนค่าสิออกไหม แทนในสมการที่2อ่ะ x เป็น3 y เป็น1ข้างล่างจะเป็น1ข้างบนจะกลายเป็น3 1 รูท2ลบ y 1รูท2ลบ y ก็คือ1ลบ3 1ลบ3ก็คือลบ2จะได้ติดลบ ซึ่งผิดนะแทน60ติดลบไม่ได้ โอเค น่าจะตอบข้อ5นะฮะไม่มีข้อถูกดูแล้ว ถ้าเราคิดไม่ผิดนะ ประมาณนี้คิดอย่างเงี้ยกลายเป็นข้อยากซะงั้นคิดยืดยาวเลย นะ เดี๋ยวยังไงข้อนี้ส่งให้ ส่งคลิปวิดีโอให้อีกทีหนึ่งนะครับ